เอาละครับ ก็จะได้เปิดคลิป ก็สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอะไรเรายังไม่เล่นเลย เรามาเล่นเกมใหม่ล่าสุดจาก NetEase นะครับ หรือว่าเกมนี้มีชื่อว่า oncehuman นะครับ ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดกับเพื่อนนะ co-op อ่ะ เป็นเกมฟรีนะใน Steam นะตอนนี้ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นได้นะ ตอนนี้เป็นกระแสกำลังมาแรงด้วยสำหรับเกม oncehuman อ่ะ เราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลาทำยังไงบ้างเมื่อกี้นี่ค้างครับ เกมแหลกๆด้วยนะตอนนี้ มีมือ
Our lives have followed a long path.
ชีวิตของเรา เดินตามเส้นทางที่ยาวไกล อันยาวไกล
But eventually, all roads reach their end.
แต่ว่าถนนทุกเส้นนั้นก็นำไปสู่จุดจบ เฮ้ย เฮ้ย ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เปล่า
Our world is broken, stagnant,
โลกของเรา
fallen into the abyss.
พังทลาย แล้วก็ล้มละลายสู่ห้วงลึก โอเค กูโดนแน่ๆ
But everything is born from darkness.
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นมา
Even the universe itself.
จากความมืดด้วยตัวของมันเอง
Now, do you see it?
ตอนนี้เธอเห็นมันหรือยัง
A glimmer within the void.
อ๋อ โห เพลง
The spark of life still burns, and evolution forges a new way forward.
แล้วก็มีหนุ่มชาย
Once your faith overcomes despair. Once you move beyond death. Once life returns to this world.
oncehuman โห อ๋อ นี่ไง ที่มาของชื่อเกม
We'll meet beyond that path.
ที่มาของชื่อเกม oncehuman นะครับ นี่ครับ ถึงเวลาของการแต่งตัว แม่เราก็ต้องเป็น โอ้ มัน โอ้โห แต่ละตัว <laughs> แต่ละหน้าที่ให้มา นี่เลย <laughs> เราเป็นหน้าอย่างนี้ดีกว่า
Liquid nitrogen, negative 195.79 Celsius.
อ๋อนี่ข้อมูลของเรา
Physical movement or brain function not detected. Subject status stable. Dagger still stuck in the sheath. Inspection 481 complete. <sighs> Requesting a higher power outlay for the isolation chamber to prevent any further outages. What's that?
อุ้ย What is that?
Secure me, please!
โบ อืม โอ้โอ้โอ้ เปิดมาก็งงเลย เหมือนจะมีแบบ เหมือนจะมีพลังงานบางอย่าง แล้วอันนี้เป็นขึ้นหัวใจแน่นอน โอ้ ตื่นไหม ตื่นมาแบบเบลอ เหมือนภาพยังไม่โหลด โบร ตื่นมาอย่างนี้เลยเหรอ กดค้าง <laughs> นึกว่าให้กดรูปภาพ อ่าน อืม เออ เนี่ย มี first aid อยู่ตรงนั้นเก็บมาเร็ว ฉีดเข้าไป กูต้องกดทุกอย่างเลยหรือเปล่าเนี่ยอือ ลุกขึ้นมา เออ แล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกตินะครับ แล้วมีดสลายเอาไม่ใช่ เอาไม่ใช่ว่ามีดมันสลายไปหรอ กดคลิกขวาเพื่อโจมตี คลิกซ้ายเพื่อโจมตีเหมือนกัน เหมือนจะมีห้องทดลองอื่นเลยนะเนี่ย ระบบการหันกล้องนี่ โคตรช้า กด N เพื่อเปิด flashlight กด N ไม่ได้หรอวะ ฮะ ไหนคือ flashlight วะ น่าจะยังไม่มีโอเค รหัส กลับไปดูแป๊บลืม จะกลับไปดูเพื่ออะไรมันก็มีขึ้นบอกอยู่ไม่ใช่เหรอวะ07เท่าไหร่นะ0728เหมือนจะพนักงานตุยเย่หมดแล้วนะครับ อันนี้คือต้องการการ์ด ระบบหันมันอาจจะหน่วงๆนิดนึงนะคนดูอาจจะ เวียนหัวได้ เดี๋ยวว่าแต่คนดูเลยผมก็เวียนหัว อุ้ย Flashback มันจะเป็นกระเป๋าอะไรสักอย่าง เธอคนนั้นคือฉันอีกคนหรือเปล่าเนี่ย เอาแล้วก็คือ What the V อ๋อไม่ใช่ V นึกว่า V Raven คุยกับนก
<sighs> Well,
ที่หน้าตาแปลกประหลาด นี้
it's good to see another face. I thought I was on my own.
ดีใจที่เจอหน้าใหม่อีกนะ นี่คิดว่ามีแค่ฉันคนเดียวซะอีก อ่ะไปต่อครับ
And you're a metahuman, too.
นายคงเป็น metahuman เหมือนกันสินะ นายรู้เลยเหรอว่าฉันเป็นใคร เฮ้ย
I don't know who you are,
พลังจิต
but I know what you are.
ฉัน ไม่รู้หรอกว่านายเป็นใครแต่ฉันรู้ว่า นายเป็นอะไร
You awakened the cradle, and that's something only a metahuman could do. You've lost your memory.
อืม
Do you remember who you are?
นายเสีย ความทรงจำจำได้หรือเปล่าว่านายเป็นใครจำไม่ได้ จำไม่ได้ครับ โอ้โฮพลังจิต
It must have been.
สิ่งที่นายต้องทำก็แค่ฟังฉัน ฟังว่าฉันจะให้นายทำอะไร What the freak ว้าว เกลียดการหันกล้องมากเลยอะ มันหนืดมากอะ Weapon Cage เราได้สปาร์ต้ามานะครับ นั่นตัวอะไรอะ เฮ้ยลุง
This is a life form that has been infected with stardust. It's called a deviant. Our world has been overrun with deviants ever since Starfall. Ordinary humans can't take high levels of stardust exposure.
นี่แน่
When they do, they end up just like that.
นี่แน
You're a metahuman.
่
You should be fine. In fact, if the conditions are right, you might even be able to use stardust to your advantage.
คืออะไรวะ กด Q เพื่อ อะไรนะ อ๋อเพื่อสแกนอุ้ย นี่ดีดนิ้วหนึ่งทีเพื่อสแกน มันก็เท่แหละมั้งเก็บมาเก็บมา แต่ AI มอนนี่คือโคตรงงอะ โดดออก
เข้ายัง
โดดออกแล้วก็ฟัน มีศัตรูยืนอยู่ข้างหน้า โดดออก ฟัน แล้วก็เปิด gearbox ในรองเท้า เรามีรองเท้าใส่แล้วทุกคน แล้วก็มีเข็มฉีดยาที่เก็บมาแล้ว สัมผัส สัมผัสอะไรอ่ะ สัมผัสที่6หรือเปล่า กด Q เพื่อ ดีดนิ้ว
DBT-011? My name is Victor Hammett. What's your name?
อ๋อเหมือนเป็นดูอดีต ดูความทรงจำอะไรประมาณนี้
Don't know. All I know is that I'm a monster. My mother. My father.
เธอสามารถช่วยโลกนี้ได้นะถ้าเธอควบคุมพลังของเธอได้นะ
We can do that together.
พลังอะไรกันเอ่ย
The evolutionists.
อุ้ย
And I think I finally found it.
บินเลยเหรอรอบนี้ จากตอนแรกเป็นควบคุมสิ่งของตอนนี้คือ
You.
บินเลย
Hey, we can secure other
หนุ่มตรงนั้นน่ะ แล้วดูหน้ามันดิ หัวเป็นอันนั้นอ่ะ <chuckles> เป็นกระเป๋าเดินทางอ่ะ อุ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอโคตร Control นี่มัน Control หรือเปล่า เฮ้ยโคตรเจ๋ง ยิงออกมาเป็นเงินโอ้โห
Deviation. We found it. Reach out your left hand.
โอ้โหแหลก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  มิซึโกะ เด็กหญิงผู้มีพลังพิเศษ อะไรสักอย่าง โรโอ้ย อือหือ อือหือบิน บินไปแล้ว เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <chuckles> แล้วคุณพี่ก็ตัดมาอย่างนี้เลย เรามาอยู่ที่บ้านของมิซึโกะมีตัวตนจริงๆด้วยนึกว่าตุยเย่ไปแล้ว
V, you made it back. You're still alive.
วีนายยังมีชีวิตอยู่หมายถึงนก นะ
Yes, and look what I found. A meta,
แล้วดูสิฉันเจออะไร
only just woken up.
เมตา มันเพิ่งจะเขาเพิ่งจะตื่น
They were kind enough to activate the cradle and set me free.
เฟโดแล้วก็ทำให้ฉันเป็น อิสระได้
Thank you, MetaHuman.
ขอบคุณนะ
Your help means a lot to me.
เมตาฮิวแมน
You can call me Mitsuko.
เธอสามารถเรียกฉันได้ว่ามิซึโกะโอเครู้แล้วแหละ
I used to be a metahuman as well.
ฉันเคยเป็น เมตาฮิวแมนเหมือนกัน
Rosetta did all kinds of experiments on me. That is, until V saved me.
จนกระทั่งฟรีมาช่วยฉัน อ๋อ
Mitsuko is a very special meta. She can sense even the tiniest fluctuations in the stardust.
มิซึโกะเป็นเมตาที่ แบบว่า พิเศษมาก ก็ อย่างที่เห็นน่ะก็คือมีพลังนั่นแหละ
It's thanks to her that I
ข้ามไป เล่นเปียโนได้ปะ เล่นได้ ถามจริง และเป็นการวาง object ในบ้านที่แบบโคตร เฮ้ย ไม่เขียน storage ง่ายๆนะเอา โซนไง นี่ โอ้ โอ้ย got it bro I got it I understand แล้วอะตอนเนี้ย แล้วไหนอาวุธอย่างอื่นมันไม่มีอะ มีปืนให้หน้าบ้านด้วยแฮะ เป็นฐานทัพอะฐานทัพขนาดย่องขนาดย่อง ตัดต้นไม้ก่อน กดทีเพื่อเซตแคมป์ไฟ โอ้อย่างนี้อ๋อนี่ไงคือเขต อ๋อหน้าไม้ มันเป็นแดริล ใช่ไหมเราทำแล้วใช่ไหม ใช่ไหมวะ ยังไม่ทำเหรอ ยังไม่ทำเหรอ กดค้างอ๋อเพิ่งกดค้างอ๋อ สู้ มีอีเวนต์มาไซเรนแน่ๆ โอ้โห Siren Head ถามจริง โอ้ย crossbow โคตรแรง โอ้ย
The siren. So strong.
ไซเรนตัวนั้น แข็งแกร่งมาก โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มีอย่างนี้ด้วย ลบ ลบ ถามจริง ลบโอ้ไม่ทันให้ตายสิ มันน่าตื่นเต้นมากเลยครับ ไซเรนเวล5และอีปืนนี้มีไว้ทำไมเนี่ยยิงไม่ได้เหรอ ตั้งประกอบหรือไงหรือว่ามันยิงได้แต่กูกดไม่เป็น เออ ตัวแตก แอก ตาย อนาถตายอนาถ คือมิโกะอีกแล้ว มิโกะเป็นทุกอย่าง มิซึโกะ ไหนต่อ ไปยังโลกใหม่ เออโดนดูด โดนดูด อ่า โอ้โหประตูลอยอย่างเงี้ยเลยเหรอ แล้วตกมาไม่ตายเนี่ย โอ้โหแล้วตกมาจริงด้วยนะ เฮ้ยวี โอ้โหโคตร Battle Royale อ่ะอย่าบอกว่าต้องลงเองด้วย ใช่ใช่ไหม ว่าแล้ว
Look at that.
อื
Now that we've made it, let's set up a territory.
ม มาสร้าง Mandatory กันเถอะ ก็เหมือนเป็นบ้านแหละนะเราก็จะเห็นบ้านคนนั้น บ้านคนนี้เต็มไปหมด นี่เราก็เข้ามาสู่โหมดโลกออนไลน์แล้ว ใช่ไหมเออใช่แหละ Yo what's up bro อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เดี๋ยวเขายิงมาเราตุยไม่เอา เราไปไหนดี ตรงนี้คนอยู่เยอะเนาะ เราขึ้นไปอยู่ที่สูงๆปะ กด B เพื่อสร้าง เราอยู่ในป่าเนี่ยแหละ <laughs> อยู่ในป่า สร้างยังไง กดอะไรสร้างอ่ะ อ๋อเป็นอย่างนี้อ๋อโอเค มันก็ประมาณนี้นี่คือบ้านของเรา ออกมาก็ไม่ใช่บ้านนะก็คือบ้านคนอื่นนะครับ ตรงนู้นมีอยู่ประมาณ4-5หลัง เราอยู่ในป่าครับผม อ่ะโอเคโอเคแล้วไงต่อ อ๋อเป็นโหมด B คือโหมดสร้างโอเคโอเคเข้าใจละ โอ้ยก็โง่ไปทั้งนั้น เอออ๋อมีของให้ทำเพียบเลย ต้องหา copper กับไม้ไม่ให้กับหิน แล้วก็มีจำกัดนะตรงเนี้ยรู้สึกคนอยู่เยอะมีคนอยู่หนาแน่นมาก กด B เพื่อ ทำอะไรนะมันให้ทำอะไรนะ นี่ปะ หรือว่านี้อันนี้แหละ กดครับเป็นการเผา copper ingot ต้องใช้อันนี้ อย่างละหนึ่งเรามี75เราก็ใช้ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็มาลองเล่นไอ้ Once Survival เกมที่ เกมฟรีนะช่วงนี้ณช่วงเวลานี้ ที่มาพร้อมๆกับThe First Descendant ก็ เกมก็นี่แหละครับตามที่เห็นเลย ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไม่รู้จะเป็นเกมอะไรเหมือนกัน บ๊ายบาย